พี่เตะบอล มานั่งดูพี่เตะบอลมา เร็ว
ธงชาติและเพลงชาติไทย
ยายอย่ามาเตะ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
เดี๋ยวน้องทำให้กินนะข้าวอะไร
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เดี๋ยวไป ไปเรียน
English on Tour ร่วม
ไปเรียน
on tour โดยรุ่นพิเศษ Isuzu Mu7 Show
ก็ไปไง ครับ
ขอเป็นคนขับรถนะ
มีคำอีกสองคำในภาษาอังกฤษที่ออกเสียงคล้ายๆกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันเลยค่ะคำแรกก็คือ breath breath มีความหมายว่าลมหายใจ ส่วนอีกคำนะคะ bread bread แปลว่าขนมปัง แยกออกไหมเอ่ยว่าคำไหนเป็นคำไหน
ไหนพี่ลองใส่
มันใกล้กันใช่ ก็เลยแปลเป็นลมหายใจใช่ คำว่าลมหายใจจะต้องลงท้ายด้วยเสียงของ th breath แต่ประโยคที่มีความหมายว่าฉัน
โมงแล้วพี่
ดองไว้เลย
กำลังหอบก็คือ
ฮะ
I'm catching my breath.
กี่โมงครับ
รับไหมยัง
6 โมงครับ
I'm
6 โมงอ่ะรอ
catching
เลย6 โมงรอเลย
my breath. ส่วนคำว่าขนมปังนะคะ เวลาออกเสียงจะต้องลงท้ายด้วยเสียงของตัว d b bread แต่ความรับประทานขนมปังของ W
6 โมงเหรอเดี๋ยวมานัดที่นี่หรือมันโทรมา
eating my bread.
มานัดครับตอนกลางวันนะ
I'm eating
ที่ว่าพี่บอกมีรอบ 5 โมง
my bread.
5 โมงเช้า 5 โมงเย็น
นีน่ามีข่าวดีมาฝากค่ะ กับกิจกรรม
นี่ผมทำวงกลมได้เลยพี่
Tour Idol ค้นหาคนที่จะมาทำหน้าที่พิธีกร
มาเมื่อวาน
พี่ไปส่งโรงเรียน
ร่วมกับนีน่าอายุไม่สำคัญขอแค่คุณเก่งภาษาอังกฤษถ้าใครสนใจอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่ URL นี้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง
ผมไม่ต้องส่องเท้าเพราะเพื่อนเพื่อนผม ไม่ส่องเท้าเลย
มาถึงโรงเรียนแล้วเข้าไปโรงเรียนเลย
30 มิถุนายนเท่านั้นรีบๆส่งกันเข้ามานะคะ
ว่าอะไรครับ
ขอขอบคุณ
เอา เมื่อกี้หนูยังไม่ได้
ใหม่
ผมกลับ
ขึ้นรถเลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวบอกกินครับเฮ้ย
ก็ไม่ต้องขึ้นไงเพราะโรงเรียนมันไม่มีแล้วแป๊บ
ใครไปเจอข้างนอกอ่ะ
เก็บไม่ต้องออกไปลูกฝนมันตก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เล่นหน้าร้านได้แต่อย่าออกไปข้างนอก
สามารถรับชมได้ทุกวัย
20ไปซื้อขนมกัน แล้วอยู่ ตรงข้างนอก
กำลังจะนึก
ลืมมันนี่อ้วนเลย
โอ้
เดี๋ยวจะอย่าถ่ายนะ
อ้วนขึ้นวะเออหน้าตาเปลี่ยนเลยเว้ย
เฮ้ยอย่ากดเอาวางไว้
มีผมอยู่ในนี้ด้วยนะ
เอาวางไว้
นี่อ่ะ
มีหมด
ดูดิ
ไอโจก็มี
ลุงไม่อยู่อ่ะ
เอาเก็บไปเล่นอะไรของพ่อนะ
ลุงมา
น้องแกจะแต่งรูปอ่ะ
ไม่แมวเลย มันไม่มีเลย
ก็